อร่อยไข่มุกเจ้านี้ตั้งแต่กินมาในไต้หวันหนึบที่สุด
เขาพูดถูกไหม
อ๋อ ไข่มุกร้านนี้ the best of God of God ไปไหน
ไปทิ้ง
ไป
โอ้ วันละแก้วได้ไหม
โอ้โหวันละแก้วเลยเหรอ สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศไต้หวันคลิปนี้ครับผมจะรีวิว10ร้านชานมไข่มุกในไต้หวันครับผม นี่ผมพูดเลยว่าร้านแรกที่ผมจะพาไปชิมเนี่ยมันคือร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกเป็นแก้วแรกที่เขาผลิตขึ้นมาแบบพูดได้เลยว่าต้นกำเนิด เนี่ยผมตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชานมไข่มุกแก้วแรกของโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะรสชาติมันจะอร่อยสู้แบบเสือพ่นไฟหรือไอชานมปิดทองได้ไหมไปดูกันครับผม เรามาถึงไฮไลท์ครับผมนั่นคือร้านชุนสุยถังเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นชานมไข่มุกแก้วแรกของโลกโอ้ยยิ่งใหญ่อลังการนะคือผมไปอ่านประวัติมาร้านนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 1983 เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนชอบกินบัวลอยมากเว้ยก็เลยลองเอาเม็ดบัวลอยไปใส่กับชาแล้วมากินดูก็เลยเฮ้ยอร่อยเขาก็เลยทำแจกจ่ายไปให้เพื่อนๆให้ชาวบ้านชาวเมืองก็เลยเกิดเป็นชานมไข่มุกแก้วแรกนี่นะผมมาลองชิมกันดูแก้วนี้แก้วเล็กขนาดเล็ก95 บาทมันจะอร่อยหรือเปล่าสมคำล่ำลือหรือเปล่าแก้วแรกขอชิมตัวนมก่อน โอ้ยมันทำให้ผมคิดถึงชานมไข่มุกแก้วแรกๆที่ผมกินตอนเด็กๆอ่ะตอนสมัยประถมอ่ะกลิ่นนมอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ นมโคตรดีหวานไหมไม่หวานชอบอันนี้มากเลยอ่ะไข่มุกมันเม็ดเล็กๆอ่ะเม็ดเหมือนแบบ
สาคูเม็ดเล็ก
ใหญ่กว่าสาคูเม็ดเล็กมันหน่อยนึงอ่ะเราทำไงให้ทุกคนเห็นภาพเนี่ยเม็ดมันเล็กมากอ่ะเห็นป่ะสมคำล่ำลือว่ะ feeling ของตัวไข่มุกอ่ะมันไม่ได้หวานนะเหมือนเขาไม่ได้แบบใส่กับไอ้ตัวน้ำตาลทรายแดงอ่ะมันเป็นแป้งเปล่าๆแล้วก็แบบหนึบหยัดแหละเคี้ยวแบบพอมากินรวมกับนมแล้วอร่อยมากตัวนมโคตรดีคือด้วยความที่ประเทศไต้หวันน่ะนมเขาหอมนมเขาขึ้นชื่อเว้ยแล้วไอ้เจ้าเนี้ยเป็นเจ้าแรกที่แบบทำอ่ะมันเลยรู้สึกว่ามันมีความเก่าความแก่ความเก่าในตัวนมอร่อยมากนมหอมมากนมเป็นไง
หอมคำเดียวเลยหอม ไข่มุกดูดไม่ดีนี่ลงคอเลยนะ
ติดหลอดลมเลยนะ
เม็ดเล็กมากเลย
คือแม่ทำอะไรเนี่ย ทะเลาะกับกระเป๋าอยู่พูดเลยว่าใครมาไต้หวันไม่ได้มาลองเนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงครับผม
หลังๆมาร้านชานมเขาจะชอบเอาไข่มุกไปต้มน้ำตาลทรายแดงไง
ใช่
แล้วพอมากินอันเนี้ยมันรู้สึกแบบว่าเออมัน original
ใช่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 
ใช่ปะ
พูดถูกคือปกติพอเรากินอ่ะ ความหวานมันจะมาจากไข่มุกที่มันต้มมากับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็จะมีความหอมจากตัวชานม
ไข่มุก ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยมันแยกส่วนกันไปเลยนมก็คือนมไข่มุกก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันคือพอมันเอามารวมกันแล้วอ่ะมันหวานอร่อยพอดีคือมันไม่ได้เป็นน้ำตาลทรายแดงนี่นะครับผมชานมไข่มุกแก้วแรกของโลก
ใช่ใช่ อืม
อ่ะร้านต่อไปครับผมร้าน Tiger Sugar เป็นแบบ original ราคา 65 บาท ราคาถือว่าพอรับได้ มาดูเรื่องรสชาติ สั่งหวานน้อยไม่ได้เพราะว่าความหวานมันอยู่ที่ตัวไข่มุก ไม่หวานมาก อันนี้ชานมของมันไม่หอมว่ะ แต่มันไปดีตรงไข่มุกมันทำความหวานได้กำลังดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้อร่อย โดยรวมแก้วเนี้ย ผมว่าโอเค ไม่หวานไปกินได้กำลังอร่อย ราคาค่อนข้างดี ผ่านร้านนี้ใครอยากกินก็มาลองกินดูครับผม อ่ะแก้วต่อไปครับผมนี่ชานม 85 องศาเหรอหรือ 85 อะไร 85 องศาเซลเซียสครับผมร้านนี้เนี่ยมันดังเรื่องชานมร้อนแต่เราไม่สนเราจะกินชานมไข่มุกแบบเย็นครับผมมาลองชิมดู
เซลเซียส
ชานมร้านนี้อยู่ใกล้ๆวัดหลงซานครับผมอยู่ตรงข้ามเลยชื่อดังมากผมอ่านรีวิวมาบอกอร่อยมาลองชิมดู อร่อยนมอ่ะรสชาติหอมแล้วก็จืดนะแต่ตัวไข่มุกแม่งหวานแบบเต็มติบหวานประมาณ50อ่ะเขาเหมือนเคี่ยวน้ำตาลทรายแดงแบบน่าจะเคี่ยวเยอะไปหรือเราดูดเยอะวะแต่กินมานมไม่ได้หอมมากหรือเราต้องกินแบบร้อนวะเพราะมันขึ้นชื่อแบบร้อนมะ นมไม่หอมไข่มุกหวานลองกันดู
นมมันจืดเนาะอร่อยแบบธรรมดาน้ำตาลทรายแดงแรง
คือจากที่กินมานะร้านนี้ดูธรรมดามากที่สุดเลยแบบดูเฉยๆอ่ะไปงั้นเราไปกันต่อดีกว่าลุยต่อ อ่ะแก้วต่อมาครับผมอันนี้อยู่แถวๆซีเหมือนติงร้านอะไรไม่รู้เห็นตั้งแบบตรงกลางเลยไม่มีคนกินก็เลยลองชิมดูครับผมประเด็นคืออะไรรู้ป่ะแม่งใส่ไข่มุกแบบครึ่งแก้วอ่ะดูดิเนี่ยไข่มุกอยู่ตรงเนี้ยครึ่งแก้วจริงแล้วไข่มุกอย่างร้อนแล้วก็เป็นนมสดครับผมซึ่งประเด็นคือพวกเอานมจากกล่องอ่ะไปเทใส่อ่ะซื้อนมแบบนมกล่องมาเทให้กินอ่ะขอคนก่อนแล้วกันนะน่าจะหวานแน่เลยเพราะว่ามันได้จากตัวไข่มุกอ่ะ
สั่งหวานน้อยไม่ได้ด้วยนะ
สั่งหวานน้อยจะหวานน้อยหวานเยอะไม่ได้เลยแต่น่าจะต้องคนร้านนี้ไป อุ้ยอันนี้เท่มากเลยดูดินี่โลโก้โคตรเท่เลยเป็นหน้าแบบการ์ตูนอะ อร่อยไข่มุกเจ้านี้ตั้งแต่กินมาในไต้หวันหนึบที่สุดเคี้ยวมันมากเลยหนึบถึงแบบถึงขั้นติดฟันอะแล้วนมก็คือนมจืดทั่วๆไปที่มันซื้อจากกล่องมาเท
แต่รวมๆแล้ว
อันนี้นมแย่มากเลยไม่มีความหอมมีแต่ความจืดเหมือนนมผสมน้ำเปล่าแต่อันนี้ไข่มุกอร่อยน่าจะได้ถ้านมทำดีกว่านี้ผมว่าน่าจะอร่อยมากเจ้านี้ราคา60 บาทผมว่าคุ้มอยู่ถ้าจะกินแต่มันอาจจะไม่ได้อร่อยมากอ่ะ
เอาอิ่ม
ใช่กินเอาอิ่มมาได้แต่ถ้าเอาอร่อยจริงๆไปร้านอื่นร้านนี้ผมไม่แนะนำ นี่คือชานมร้านไหนไม่รู้ครับอ่านไม่ออกเดินผ่านแล้วซัดเลยซึ่งพูดเลยว่าหกไปแล้วตอนนี้ ชานมร้านนี้กลิ่นนมหอมอร่อยดีแต่ตัวไข่มุกอ่ะ มันจะหนึบก็ไม่หนึบจะเคี้ยวขาดก็ไม่ขาดข้างในจะหนึบหนึบแบ่งเป็น layer มันทำให้เนื้อสัมผัสมันแปลกๆเลยแต่อันนี้เหมือน original เขามีตัวไอ้นี่ใช่ไหม
พุดดิ้ง
พุดดิ้งก็อร่อยดีนะก็เท่าไหร่อ่ะ
55
แต่55ก็ถือว่ากินได้นะแต่ไปกินร้านอื่นที่อร่อยอร่อยกว่านี้ดีกว่า
อืม พุดดิ้งหอมเนาะ
บ้านเราหอมกว่า
เพราะว่าไข่มุกอะหนึบนะ
แต่ไม่ชอบ texture กันยุ่ยยุ่ยขอบๆมันอะ
ไม่มี
นี่ เกิดการความเห็นไม่ตรงกันนะผมสำหรับเธอเธอว่าอร่อยปะ
กินได้
ใช้คำว่ากินได้แต่ไม่ได้บอกว่าอร่อยสรุปว่าเธอว่ากินได้ใช่ไหมถ้าให้คะแนนอะแก้วนี้ให้คะแนนไป
10ให้7
หุยเขาให้5คือกินได้ในราคาระดับนี้แล้วก็มันไม่ได้แย่ไปทางสุดแล้วมันก็ไม่ได้อร่อยแบบว้าวโอเคตามนั้นครับผม ให้ประเดิมก่อนเลยร้านนี้
อ่ะให้กิน
เอาเลย
ไม่เอา
พูดเลยว่าร้านนี้ครับผมร้านอะไรไม่รู้คือเราเห็นตอนแรกเป็นร้านกาแฟเว้ยแต่มีขายชานมไข่มุกแก้วละ35 บาท
ถูกสุด
ถูกสุดตั้งแต่กินมาคือราคาเท่าคนไทยเลยดูสีชาโคตรเข้มเลยอะไม่รู้จะเป็นยังไงขอชิมตัวชาก่อนนะ เนื้อสั่งอะไรอะน้ำเปล่าเหรอ
ฮะ
สั่งน้ำเปล่าหรืออะไรรสชาติมันเลี่ยมาก
ว่าก็สั่งชาไข่มุกไงยังชาสีเข้มอยู่เลยเมื่อกี้
โอ้ยขนลุกเลยอะรสชาติมันแย่มากเลยว่ะเธอคืออธิบายอย่างเงี้ยอันนี้คือเราสั่งหวานน้อยเว้ยซึ่งการที่เราสั่งหวานน้อยคือเราไปทุกร้านอะเราพยายามจะสั่งหวานน้อยให้เราได้รับรู้กลิ่นชากลิ่นนมแล้วลดน้ำตาลลงมาใช่ป่ะแต่อันเนี้ยไม่มีทั้งชาไม่มีทั้งนมน้ำเปล่าล้วน
ยี่โม
ๆลองดู มันแย่มากเลยไข่มุกก็แย่
ไข่มุก ไปเถอะ
ไปไหน
ไปทิ้ง
ไป พูดเลยว่าร้านนี้นะเต็ม10ให้0มันแย่มากให้แม่ลองชิมดูนี่คือคนไม่เคยกินไม่ค่อยกินลองดู <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเป็นไงรสชาติ
ไม่ได้เรื่อง
<laughs>
ไม่ได้เรื่องเท่าที่กินมาเลยแก้วเนี้ย
แก้วนี้กลายเป็นอร่อยมาก
แค่นี้เป็นอร่อยเลย
อร่อยมากเลย
แล้วอันนี้ชามันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ แม่ถึงกับถามว่าชาอยู่ไหนพูดเลยว่าเห็นสัญลักษณ์นี้โปรดหลีกเลี่ยงครับผม
ชาอยู่ไหน
<laughs> คือตอนนี้เรามาอยู่ใจกลางซีเหมือนติงใช่ป่ะแล้วมันมีแถวไอชานมที่แปะทองอะไรเนี้ยมันมีร้านชานมร้านนึงเว้ยเหมือนเอาคนมายืนถือป้ายว่าตรงนี้กูก็มีชานมนะราคา40 บาทนี่ดูเขาชี้ตรงนี้ เฉาะเลยเฉาะกินหน้าร้านเขาเลย
เฉาะเลยนะ
เฉาะบายโบ๊ะ
โอ้หนืดว่ะ
เฮ้ยชานมเนิร์ดชานมเนิร์ด เฮ้ยมีซ้ำ
เธอน่าจะชอบไข่มุกมากอ่ะ
เฮ้ย
อาจจะมากกว่าร้านเมื่อกี้
พูดเป็นเล่น
แต่ชาหอมน้อยกว่าแต่ไข่มุกอ่ะไม่แพ้เลยลองดูว่าเขาพูดจริงไหม
กลิ่นชากลิ่นนมมีความหอมแต่ไม่เยอะ
ลองกินไข่มุก เขาพูดถูกไหม
อ๋อ ไข่มุกร้านนี้ the best of God of God คือส่วนตัว ผมเป็นคนชอบกินไข่มุกที่มันจะต้องหนึบหนึบอ่ะและอันนี้คือตอบโจทย์คือหนึบมากแบบเคี้ยวมันจากไข่มุกแอบหวานอยู่แต่โดยรวมแล้วโคตรอร่อยเลย
อันนี้ 45 บาท
เจ้านี้อร่อยลองกินดู
ชามันฝังอยู่ในไข่มุก
มันมีกลิ่นน้ำตาลทรายแดง
กลิ่นน้ำตาลทรายแดงกลิ่นชาอยู่ในนี้
ส่วนตัวยังไงผมก็ชอบอันนี้โคตรอร่อย ร้านนี้คือแบบเป็น My Melody แบบน่ารักมากจริงๆถ้าสั่งแก้วใหญ่มันจะแบบขวดมันจะมีลวดลายด้วยนะแต่เราสั่งแก้วเล็กเรากินไม่ไหวแล้ว มาลองกินดู ไข่มุกดีครับป่ะหนึบหนับนุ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 บเลย
ไอ้ที่ดีๆนี่แบบราคาแบบประมาณ40
เม็ดเล็ก
บาทเท่านั้นเลย
ไอ้ที่กินมานะอร่อยอร่อยนี่คือราคาแบบ30-40ทั้งนั้นเลยอ่ะแต่อันเนี้ยกลิ่นชาคือมันค่อนข้างที่จะเกือบจะหวานแต่ไม่หวานแต่หอมเนี่ยนิดนึงผมว่าอันเนี้ยมันฝาดปากอันเนี้ยเพิ่งเป็นเจ้าแรกนะที่กินแล้วรู้สึกว่ามันจะฝาดปากเล็กๆของชาเว้ยดีแต่ยังดีไม่พอสำหรับอันอื่น
ไม่กินแล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องกิน
อิ่มมาก ตอนนี้ไข่มุกเต็มท้องแล้ว อร่อยนะแต่ถ้าเทียบกับอันนู้นก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
<laughs> คือเหมือนเรามีเลเวลในใจเราอยู่แล้วว่าอันนั้นนะคือหอมอันนั้นนะคืออร่อยเป็นชานมปกติที่กินได้ซื้อกินได้ในราคาไม่แพงแต่ถ้าถามหาความอร่อยก็ลองดูร้านอื่นก็ได้ นี่ครับผมได้มาแล้วผมชานมแปะทองซึ่งถ้าไม่แปะทองน่าจะประมาณไม่ถึง100อ่ะพอแปะทองปุ๊บโดดประมาณ180อ่ะไม่รู้มันแพงอะไรมาลองชิมดูต้นตำรับแท้ๆเลย
อ่า
ชานมแปะทองต้องลองครับผมมาถึงไต้หวันทั้งที เธอ
หืม
โคตรดีคือ เม็ดไข่มุกมันหนึบแล้วหอมแบบหอมหวานมากอันนี้ยังไม่ได้คนนะข้างล่างมันจะอุ่นๆหน่อยแต่นมเนี่ยคือความดีมันอยู่ที่นมเว้ยนมมันหอมมากหอมแบบมันคือนมจืดนะไม่หวานแล้วพอมากินกับตัวไข่มุกอ่ะ ดีแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้แผ่นทองเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ลองกินแผ่นทองบนดู
ก็กินไปแล้วนะดูดแล้วเนี่ยดูด ไม่มีรสชาติอะไรเลยแผ่นทองอ่ะผมให้เป็นชานมที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาโอ้ยอร่อยจริงอ่ะลองดูลองดู
อืม
เป็นไง
โอ้ วันละแก้วได้ไหม
โอ้โหวันละแก้วเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยสุดแล้วตั้งแต่กินมา
อืม
ชานมร้านนี้ผมซิงฟูตังถ้าผมอ่านผิดอะไรยังไงใครรู้ชื่อที่แท้จริงที่อ่านออกเสียงนี่บอกผมด้วยนะเนี่ยแบบแปะทอง original ของไต้หวันเลยแนะนำใครที่มาไต้หวันไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับผมชานมร้านนี้แต่ผมต้องบอกเลยว่าอย่างนึงแถวโคตรยาวไม่รู้จะยาวไปไหนเปิด10 โมงอ่ะยืนรอแต่ร้านนี้ไม่เปิดยังรอแบบรอครึ่งชั่วโมงอ่ะ นี่แล้วผม10ร้านชานมในไต้หวันในไทเปครับผมพูดเลยว่ากินกันจนเบาหวานขึ้นตาแม่ไม่เคยกินก็ต้องมากินอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างเช่นคลิปนี้ครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปนี่อันนี้แถมผมไปเห็นเนี่ยมันเหมือนไอ้ซิง
อู้ค่ะ
ฟู่ถังไอ้ร้านชานมแปะทองอ่ะดูจากลักษณะท่าทางแล้วเหมือนจะเป็นร้านเดียวกันซึ่งผมเทียบตัวอักษรอ่ะมันเหมือนจะไม่ใช่แต่มันก็มี C7 ที่ตัวอักษรเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแถมไปคนเลยเนี่ยลองชิมดู รถจะชนดากอยู่แล้วเดี๋ยวมาก่อน ในนี้มันเขียนว่า C7 ผมว่าน่าจะเป็นแบบสาขาย่อยของมันปะ หอมนมแล้วก็หอมชาชามีความเฟื่อนปากนิดๆแต่ตัวไข่มุกค่อนข้างไปทางหวานแต่หนึบไข่มุกแบบว่าความหวานมันค่อยๆออกมาจนสุดท้ายแล้วหวานเจี๊ยบแต่ไม่น่าเกลียดอร่อยมาแก้วสุดท้ายแล้วประเดิมหน่อยปะ
อืมอร่อย
เอาไปเลยงั้นให้ไม่เอาแล้ว